และโอ้เดี๋ยวโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยว กระ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แนวนักลัดไรนะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม Defense Derby นะครับนี่ต้องบอกเลยวันนี้เรามากับนี่ แพะนะครับผมเออเรามากับตัวละครใหม่สุดตึงสุดเน้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูก่อนเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงแพะนะครับผมเผ่าสัตว์ป่านะครับผมชื่อตัวละครว่าแพะหมอผีนะครับความสามารถเนี่ยต้องมาดูเผ่ากันก่อนนะครับตัวของเขาเนี่ยเป็นเผ่าสัตว์ป่าซึ่งตัวละครสองตัวละครที่จะเล่นได้นั่นก็คือนะครับผมเอลล่าเล่นแล้วดีดีกว่าจัดทีมแล้วดีเอลล่านะครับบวก critical แล้วก็บวก damage critical นะครับผมอันนี้เป็น main ของผมอยู่แล้วเป็นเอ้ยสามเผ่าดิเดี๋ยวมีคนแคะด้วยอีกหนึ่งนะครับผมออสบอนนะครับออสบอนเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วให้ unit สัตว์ป่าเลยเพราะฉะนั้นแล้วแพะเนี่ยน่าสนใจ unit สัตว์ป่าด้วยนะครับผมและอีกหนึ่งตัวนั่นก็คืออันนี้เป็นสายเวทตรงสายเวทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะ boost ให้กับหัวทีมของเราได้ด้วยตัวนี้เป็นการเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้ unit เลยนะครับผมความสามารถมันจะคล้ายๆกับเทียบได้กับสองตัวตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับความสามารถคือแช่แข็งตัวนี้จะทำ ซี ซี หลังจากแช่แข็งเนี่ยเป้าหมายถูกแช่แข็งเนี่ยก็จะโดนพิษนะครับจากนั้นนะครับไอ้เป้าหมายตัวนี้จะโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความสามารถของเจ้าเยติแคระนะครับผมแต่ว่าความสามารถของเจ้าแพะเนี่ยเขาบอกว่านะครับผมทำให้เป้าหมายติดโรคนานสามวินั่นหมายความว่าติด ซี ซี แล้วเป้าหมายนั้นจะได้รับ damage เจ็ดสิบแปด หน่วยทุกครั้งที่โจมตีนะครับทุกครั้งที่โจมตีต้องขอย้ำอย่างนี้เมื่อโจมตีไปสามวินั้นใครเบิ้ล damage เบิ้ลอะไรมาก็จะได้รับ damage เจ็ดสิบแปด สามวิก็คือแบบเบิ้ล damage ขึ้นไปมีอีกหนึ่งตัวละครที่คล้ายกันนะครับผมนี่ของเผ่าภูตนะครับผมก็คือติดพิษใส่ศัตรูเมื่อโจมตีเหมือนกันเลยอันนู้นเป็นสามวิอันนี้ก็คือโจมตีติดพิษเป้าหมายที่โดนพิษอยู่จะทำ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สี่จุดหก วิแต่นี้ในทางกลับกันคือไอ้เจ้าแพะเนี่ยมันสาบเลยนะครับผมมันสาบแล้วก็เขาได้ leader เรื่องความไวนะครับ leader ไปทางคีหรือว่า leader คำรามของสัตว์ป่านะครับก็จะทำให้เนี่ยติดเชื้อโรคแล้วก็ให้เรา burst damage ได้มากยิ่งขึ้นนะครับเออต้องไปดูว่าตีกระจายไหมนะครับระยะไกลศัตรูแถวหน้านี่เป็นวงกว้างถ้าเป็นวงกว้างเนี่ยจะเป็นไฮไลท์มากกว่าตัวอื่นนิดนึงเพราะตัวอื่นอาจจะตีเป้าเดียวแล้วตัวนั้นติด ซี ซี อย่างเช่นเยติแคะตีเป้าเดียวปั๊บติด ซี ซี เราลุมตัวนั้นแต่ตัวเนี้ยเลือกที่จะแบบตีเป็นวงกว้างรูปแบบการโจมตีก็อาจจะติดพิษทั้งหมู่นั้นเลยแบบติด ซี ซี ไปเรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะน่าสนใจเดี๋ยวต้องลองไปเล่นจริงดูก่อนว่าเป็นยังไงอ่ะมานะครับผมวิธีการได้รับเจ้าแพะมานั่นก็คือนะครับผมวิธีที่หนึ่งก่อนเลย Battle Pass Level สามสิบห้าครับผมนี่ใครมี Battle Pass อยู่ก็จัดได้นะครับผมเลเวลสามสิบห้าแต่จริงๆแล้วเป็นสายฟรีก็ได้นะคือเล่นได้ถึงเลเวลสามสิบห้าถ้าซื้อแล้วก็จะเป็นข้างขวาก็จะได้ตัวโอกาสในการได้รับตัวละครอื่นนะครับได้รับเพิ่มเติมเลยครับถ้าเล่นบ่อยๆอย่างผมอันที่สองอีเวนต์กิจกรรมนะครับผมเหมือนเดิมเลยเหมือนรอบที่แล้วนะครับเมื่อเราต่อสู้แล้วก็จะได้ขนนกมาแต่ขนนกเนี่ยจำกัดจำนวนอยู่ที่เก้าร้อยนะครับแลกอะไรก็คิดได้ดีนะครับแลกแพะเออแลกแพะได้สามตัวก็หมดแพะสามตัวก็พอเล่นได้แล้วนะครับอันดับที่สองก็คือสุ่มจากกระดานครับผมมีโอกาสออกจากกระดานกระดานแรกเนี่ยมีโอกาสสุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกระดานที่สองเนี่ยการันตีว่าได้แน่นอนนะครับเอาเหรียญจากที่เราไปเล่นนั่นแหละครับเหมือนเดิมเลยแล้วก็มีอีกหนึ่งที่นะครับผมที่ที่ผมจะไปหาอย่างแน่นอนนะครับก็คือเปิดกาชานะครับในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชาหาแพะหมอผีกันแล้ววันนี้ไปดูครับผมเตรียมมาจัดหนักจัดเต็มเรียกได้ว่าเกินครึ่งหมื่นนะครับเรียกว่าชิวๆเตรียมมาพร้อมที่จะหาแพะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโลแรกก็เอาเลยครับผมสิบเอ็ดตัว อืมเวทเผาไฟ อืมนักเวทน้ำแข็ง นักเวทน้ำแข็ง ไหลยาวไปพาราดินซีซี นักเวทช็อตอุ้ยตัวนี้ผมชอบหมาป่าสามดาวตัวแรกที่ออกนั่นก็คือ อ่า leader นะครับผมมือแฮนนะครับสายเวทมนุษย์เนาะผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้นะครับธนูซอยรัวสามดาวตัวที่สองนั่นก็คือเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เป็นสัตว์ป่าแล้วก็เป็นในนี้พอดีผมนึกว่าจะได้แพะนะครับผมเป็นมังกรไฟนะครับมังกรไฟเนี่ยจะพ่นช้าแต่ว่าแรงแล้วก็สถานะจะอยู่ที่พื้นนะครับสถานะไฟเฮ้ยสามดาวมาอีกตัว อันก็คือ โอ้โหนักเวทน้ำแข็งโคตรโปโอ้ยสามดาวมาโคตรเยอะเลยว่ะ โอ้โห leader นะครับผม leader เผ่าภูตนะครับเอลกลีตัวนี้ก็ตีหมู่แล้วก็วางโทเทมได้โอเค โหออกสามดาวเยอะอยู่นะแต่เราต้องการห้าดาวไงเราต้องการห้าดาวไงพี่ชายไปกันต่อครับสำหรับ roll ที่สองกดเลยผมมั่นใจว่าประตูทองต้องเปิดอย่างแน่นอนรอบนี้สามดาวครับ ตัวแรก อุ้ยโอ้โห buff ออร่านะครับผมคลิดีคอนตัวนี้เก่งกับตัวธนูมากๆยิง stun ยันกระเด็น stun ยันกระเด็น ซีซีหนึ่งตัว ดูดพลังโจมตีจากเพื่อนด้านข้าง ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงและ อ่า leader สายรับ damage ตัวนี้เนี่ยเราจะถือเงินได้เยอะๆเลยเพราะเราสามารถที่จะฮิวตัวเองได้นะครับผมต่อครับเฮ้ยไป roll ที่สามเริ่มหวั่นๆแล้วเริ่มหวั่นๆแล้วเพราะว่าพกมาครึ่งหมื่นก็จริงแต่ว่าเริ่มหวั่นๆแล้วครับหมอผีผมยังไม่ออกทั้งตัวเลยสลาแมนเดอร์ครับ มิโนทอย และอ้า บนธนู แต่ตัวนี้อยู่อยู่ tier ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ายิงโหดซอยเก่งนะครับเล่นข้ามธาตุก็ได้ในความหมายเล่นข้ามธาตุคือถ้าไม่ใช่เผ่ามันหยิบมาก็เล่นได้ตัวมันเก่งนะครับก็โอเคยังไม่ผิดหวังแต่อยากได้แพะอะเด็กขอละขอแพะหน่อยได้ปะอยากเอามารีวิวคลิปนี้ขอแพะหน่อย แพะหนึ่งไม่เล่นนะแพะหนึ่งคันมือนะไม่เอานะแพะเวลหนึ่งอะ โอ้โหสลาแมนเดอร์ครับแพะเวลหนึ่งไม่เล่นนะครับคันมือนะโหลคันมือนะครับกดครับ มิโนทอ เป็น เป็นหนึ่งตัวละครที่แข็งแกร่ง โอเคนักรบอเมซอนสามดาวนั่นก็คือ เอาแล้วสามดาวอีกที เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห leader กูนี่ครับผมนี่ก็ที่ที่ผมบอกว่า leader เอ่อตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเล่นได้ต้องบอกว่าหมดไปแล้วสี่โลใจก็สั่นๆแต่ก็ต้องกดต่อครับผม มาเด้ สามดาว ครับนี่ฮาปี้ตัวที่ผมบอก นักยิงปืนใหญ่ สามดาว พูด สามดาว ตึม ฮิฮิ หนูจอมโจร ไอตัวนั้นก็เก่งนะถ้าได้มาแบบช่วงแรกๆตีเงินขึ้นบ่อยๆอ่ะเงินนำเยอะมากมา หนึ่งหมื่นหนึ่งไปต่อครับ สามดาวแรกมาครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ คือเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้า กูมีแล้วด้วยเฮลกรีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปอัพได้เฮ้ยเดี๋ยวนะคือมันไม่มีแพ้โผล่มาไม่ได้ตัวเดียวเลยหรือว่าในกระชามจะไม่ drop หรอ เฮ้ยเดี๋ยว ขอโทษครับ ผมไปเปิดข้างล่าง มันไม่มีหน้าแพ้อยู่ เพิ่มโอกาสต้องเปิดตู้บนเอาไปเพิ่มโอกาสโอ้ดีแวะมาดูก่อน แพ้แล้วตัวนี้โอ้โหไม่ใช่ แพ้พี่แต่น้อง เฮ้ยแพ้ แพ้ please โอ้วินดี้ครับชอบมาก วินดี้วินดี้สามตัวพอบอกว่าชอบตัวนั้นแหละแพ้ โอ้โหจอมเวท ดาบตีหมูเอ๊ะมาแล้ว เลเวลสิบ เพิ่ม rate แพะ โอ้โหวาคิลลี่ครับตีฮิวโอ้โห rate แพะมันอยู่ตรงนี้การันตีครั้งหนึ่งตำนานแพะหมอผีโอ้โหถ้าออกส้มจะออกแพะ เวรกรรมเมื่อกี้ประตูทองเราเปิดทั้งสองบาน ไป แล้วเราปรึกษาครับในคอมเมนต์คงพิมพ์แล้วจานแล้วอาจารย์ไม่ไปเปิดตู้ rate อ่ะเขาเรียกว่าโชว์แอคนี่ไงแพะ นักรบพฤกษา สามดาว เออเลเวลสามสิบก็ยังดีมาอีกตัวไป ซาลาแมนเดอร์ อุ้ยแต่ตรงนี้รู้สึก rate มันดีกว่าว่ะ rate มันบึ้มบั้มเลย เออได้มาอีกตัวได้มาอีกตัว อ้า เวนดิโก้โอ้โหไม่ออกเพิ่มเลยว่ะ เฮ้ย แพะแพะลูกพ่อ หนูโจรนี่มีโคตรเยอะแล้ว วาคิลิ แมมมอนระเบิด แพะมาอีกหนึ่ง แพะโอ้ถ้าไม่เปิด rate up นี่ค่อนข้างที่จะแบบสุ่มมากๆเลยนะแต่ถ้าเปิด rate up นี่โอเคเลยนะผมว่าเกมนี้ rate rate up เขาโอเคเลยครับตอนแรกไม่เจอหน้าแพะเลยอ่ะโอ้ยหมดแล้วอ่ะ ไปปั้นก่อนละกันนี่นะครับได้มาละเจ้าแพะนิวแพะเลเวลสามโหน่าสงสารเจ้าแพะว่ะ มาดูก่อนว่าสามารถวางแทนใครได้บ้างสำหรับ main หลักของผมนะแทนได้แค่ตัวนี้ครับตำแหน่งเดียวกันแต่ตัวนั้นอาจจะเป็นพ่นไฟแล้วก็จะร้อนไปหมดแต่เนี้ยตีหมู่เป็นพิษคือแทนได้แค่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับผมอ่ะโอเคถ้าว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกด ranking กันหน่อยไปกดโหมด derby กันหน่อยมันๆกันหน่อยดีกว่า Let's go ครับผมว่าตาเนี้ยชัวร์ละมาเลยแพะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรผมว่าเราไหวตาเนี้ยได้ บับบับโคตรดีสองตัวนี้ต้นเกมนี่คือเป็นอะไรที่แบบ เริ่มต้นดีไปกว่าครึ่ง ชิวละ first แน่นอน first เชียร์ไป เวนดิโก้อันนี้มันคิดแล้วว่าเราจะเอาแน่เวนดิโก้แต่เรา แอะแอเราจะเสนอราคากลางไอ้พวกนี้ชอบเกาะราคากลางเห็นไหมเรียบร้อยทีนี้เราคุมกระดานแล้วเพราะมันมีเงินห้าหกห้าหลังอย่างเนี้ยหาแพ้ภูเขาได้เลย ผมเริ่มตามเกมทันแล้ว เปิดเอาตี้ เฮ้ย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  ตานี้เราคุมกระดานยาวๆโอ้ยตัวนี้มันได้แพ้ไปใช้แล้วอ่ะดูดิ โอ้ดูดิเห็นแพ้ป่ะเห็นแพ้ป่ะ ดูดิ เคลียร์หมูได้สบาย แล้วยังไงของผมเคลียร์ไปแล้วเอออ่ะเคลียร์ไปแล้ว สิบเอ็ดบาท จะตึง ให้ได้อยู่แล้วถ้าตัวมันตึงราคามันได้ กาชามดีจ่ายมาแล้วกัน ตอนนี้ไม่ต้องหวังแพะแล้วนะครับเอาชนะก่อนแล้วเดี๋ยวแพะไปพากเอาข้างนอก เฮ้ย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 เอาตีแมนช่วยเอาตุ้ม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  เอาตายไปหนึ่งเอ้ยอัก นี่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 วิธีได้รับแพะครับผมนี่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  login เจ็ดวันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ login เจ็ดวันนะครับผมเข้ามา login เกมเลยนะครับหรือว่าสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมนี่ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับนี่เข้ามาแล้วก็ login รับแพะไปได้เลย นี่สามดาวนะได้เท่าตอนผมเปิดเลยนะ มา ผมเอามาลงในด่านบิดแล้วกันครับเพราะว่าในนั้นนะมันหายากเหลือเกินเนี่ยผมสถานการณ์มันควบคุมไม่ได้ดูดูดูนี่นี่เห็นไหมแพะเราสาบแล้วมันจะติดพิษสีเขียวอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆเลย นะครับผม นี่ดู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 เห็นปะเนี่ยมันติดมันติดแพะแล้วความความโหดของมันคือมันยิงกว้างนะเนี่ยมันยิงกว้างมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสังเกตว่าว่ามันสามารถยิงทะลุมาโซนนี้ได้หรือเปล่านะโห ไอคือแพะมันยิงกว้างครับทุกคนดูดิ เห็นปะ อุ้ยโอ้ยโหเดี๋ยวโอ้ ข้อดีของแพะนอกจากจะยิงหมู่ติดพิษแล้วนะครับการเป็น unique ของมันเนี่ยคือมันยิงกว้างมาก เนี่ย ซี ซี slow พร้อมพิษนะครับผม slow พร้อมพิษ อ่าเห็นปะมันจะทำให้แบบเคลียร์ได้ไวเห็นไหมแล้วตัวธนูเนี่ยให้ครอบไว้ครับจะทำ damage ได้หมู่อันนี้ก็ครอบไว้ครึ่งหนึ่งเลยเห็นไหมเห็นไหมมันจะเริ่มเคลียร์ได้แต่สังเกตแพะดูดิแพะมันปาไกลมากพอมาตรงนี้มันจะโดนระเบิดแล้วมันจะกระเด็นกลับเห็นปะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมาเยอะไงมันเป็น wave บอสมันก็อาจจะแบบเคลียร์ไม่ได้ wave บิด wave บิช ดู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 โอ้โหแล้วดูแพะปามาสุดเนี่ยดูดิ ดูดิ คือมันอัศจรรย์มากเลยเว้ยสำหรับผมแล้วมันปาตรงตรงหน้าเมืองนี้ได้อีกทีนึงครับเดี๋ยวดูดีๆ น่าน่าเห็นปะมันปาหน้าเมืองได้อีกทีนึง โอ้ คือระยะแม่ง very good เลยอะถือว่าโอเคมากเลยนี่ครับผมแต่ต้องอาจหาตัวตัวแบบ boost มันเพิ่มทำ combo มันเพิ่มคือลำพังตัวของเขาเองเนี่ยอาจจะแบบได้เรื่องระยะและความกว้างข้อดีของเขาคือเขายิงรอบ map เลย very good มากอ่ะนี่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนี่ครับสำหรับแพะหมอผีนี่ครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเกม Defense Derby นะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาตะลุย Defense Derby นะครับผมก็ไม่ต้องรอช้านะครับกดดาวน์โหลดได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอณตอนนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ลากันไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราเช่นเคยแล้วเจอกันครับคลิปหน้ามีอะไรมันๆเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนสวัสดีครับ